โอเคสวีดัสสวัสดีครับมาต่อกันเลยฮะกับ GYLT EP ที่ 6 แล้วนะฮะ ตอนนี้คุณก็อยู่ผม Mega B คนดีคนเดิมนะครับผมจากตอนที่แล้วนะที่เราจัดการกับบอสไฟได้นะฮะบอสกบไฟนะฮะแล้วก็ต้องมาช่วยเอมิลี่ที่ หอประชุม มาไม่ต้องรอพ่อตัดริบบิ้นนะฮะลุยก็ได้เลย อะไรเนี่ยห้องนี้ อุ๊ยทะลุได้ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรวะเนี่ยทีวี ไม่มีอะไร สงสัยเอาไว้ให้เราซ่อนตัวไหม ก้มได้ไปเฮ้ย หุ่นแม่งเต็มไปหมดเลยว่ะ เชี่ยหุ่นแม่งน่ากลัวเห็นเลย ไหน ห้องนี้ยังโปร่งอยู่อุ๊ย มึงทำอะไรอ่ะ กูเก็บหนังสือก่อนดีกว่า Strange Book นะฮะ
It's another strange book.
Homeless ไร้บ้านฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง Homeless ไร้บ้าน ฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ไฟเหมือง นี่มันเสียงพูดในลำโพง ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงฉัน รับมือกับมันไม่ได้เลยจริงๆ ข้อความที่น่ากลัวนั่นถูกประกาศในประกาศสภาวะฉุกเฉิน ผู้กำลังพูดเกี่ยวกับดินถล่มเกี่ยวกับการอพยพฉุกเฉินเมื่อผู้ชายในเมืองทอม ไม่ใช่ When the man from อ๋อทอมน่าจะเป็นชื่อโรงงานนะครับโรงงานชื่อเหมืองที่เป็นอุตสาหกรรมหลักของเมืองเนาะเมื่อเราหนุ่มๆในเมืองทอมมาถึงเขา ฉันขอร้องให้เขาช่วยเหลือฉันเพื่อตามหาเจคอบฉันบอกว่าฉันไม่สามารถหาเขาได้แต่ว่าพวกเขาก็ลากฉันออกไป ไม่กี่นาทีต่อมาเมืองทั้งเมืองก็พังลงนะฮะ พังลงภายใต้หินไฟและก็เถ้าถ่าน โอ้พระเจ้า พวกเขาไม่ฟังฉันเลยฉันต้องกลับไปที่นั่นฉันต้องกลับไปเพื่อหาเขาคือหาเจคอบแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ยอมให้ฉันไป ฉันอยู่ที่นี่ในลูกกรงกับชาวเมืองที่เหลือ ภายใต้ shelter ภายใต้ <coughs> อยู่กับชาวเมืองที่เหลือใน shelter ก็คือที่อพยพที่น่าขยะแขยงที่เต็มไปด้วย เตียงสองชั้น ก็คือเป็นน่าจะเป็นที่อพยพชั่วคราวนะฮะที่มีเตียงสองชั้นแบบทหาร นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยฉันมีชีวิตนะเว้ยทำไมไอ้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผู้คนรวมตัวกันรอบๆหนุ่มๆของเหมืองทอมของโรงงานทอม พวกเขาพูดเกี่ยวกับการบูรณะเมืองใหม่ทั้งเมือง เกี่ยวกับการหาบ้านใหม่ให้พวกเรา พวกเขาเฉลิมฉลองกัน ใช่ เฉลิมฉลอง ฉันไม่สามารถทนฟังพวกเขาพูดได้เลย มันทำฉันเซ็งมาก ฉันต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ ฉันต้องการจะกลับไปที่เบเทอร์วูด บ้านของฉันอยู่ที่นั่นกับเจคอบภายใต้หินนั่น ภายใต้หินที่ถล่มลงมานั่น ฉันมีตั๋วกระเช้าลอยฟ้านะ ฉันซื้อมันมาเพราะว่าฉันมีแผนที่จะไปเยี่ยมเจคอบหลังจากวันนี้ แต่ว่า ฉันมีแผนที่จะไปเยี่ยมเจคอบหลังจากวันนี้ หลังจากที่ฉันออกมาจากเมืองนั่น ก็คือเป็นถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ปกติเนาะเขาก็จะไปเยี่ยมเจคอบที่เบเทอร์วูดด้วยกระเช้าลอยฟ้าที่เรามาใน EP แรก What am I supposed to do with it? ฉันควรจะทำยังไงกับมันต่อไปดี ตอนนี้ ฉันไม่มีที่ไปแล้ว คือถ้าเกิดว่าฉันเดินทางไปที่ฉันเดินทางด้วย cable car นั่น มันก็ไม่สามารถที่จะไปยังเมืองนั้นได้อยู่ดี เพราะว่ามันจบทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้ว ตอนนี้ฉันก็ต้องฝากชีวิตตัวเองเอาไว้ แล้วก็ฝากชีวิตของพวกเราไว้ด้วย ผมเดาไม่ออกเลยว่า <coughs> หนังสือเล่มนี้ใครจะเป็นคนเขียน มีบอกไหม ไม่มีนะฮะ ไม่รู้ว่าไดอารี่นี้ใครเป็นผู้เขียนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตั๋วใช่ไหม หรือว่าเป็นตั๋วที่ถูกฉีกทิ้งวะ เศษตั๋วนี่ คนเขียนอาจจะเป็นเจ้าของตั๋วใบตั๋วเศษตั๋วใบที่เราเก็บได้นะฮะ นี่ไง คนนี้แน่เลย ใช่ไหมสิ้นหวังใช่ไหม เอาหินสีแดงดิ
You're free.
คุณเป็นอิสระแล้ว เศษตั๋วอีกใบหนึ่งฮะ โอเค ได้เศษตั๋วใบที่สองมาแล้วฮะ อ๋อ นี่ไง นี่คือสถานที่ที่เป็นที่อพยพ คือในหอประชุมเนี่ยเหรอ เศษตั๋วใบที่สอง คูณสองละ อ๋อ หินแดงคือเอาไว้ปลดปล่อยดวงวิญญาณฮะ นี่คือแบบจำลองของประชาชนชาวเมืองสินะ โอเค ยังไงก็ตามแต่ ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรให้สำรวจต่อ เราต้องกลับทางเดิม อะไรวะ หุย เอมิลี่ร้อง เชียมีป้ายเอมิลี่ด้วย Winter Play เหรอ
Is this some kind of mean joke?
นี่ใครมาเล่นตลกอะไรวะเนี่ย ขอร้องเถอะอย่ามายุ่งกับฉันไม่ ชิบหายมึงร้องอย่างนี้กูก็ไม่กล้าไปเหมือนกันเนี่ย อย่าเพิ่งสำรวจนี่ก่อน เฮ้ย เสียงอะไรแยงๆวะ เฮ้ย เป็นหนังฮะ ขอร้องล่ะหยุดที่เธอ เฮ้ย เดี๋ยวกูยังไม่เข้านะปล่อยมึงร้องไปก่อน
It's locked from the other side.
ล็อกจากอีกฟากหนึ่ง ห้องนั้นมีอะไร ถือกุญแจอยู่เหรอ
That mannequin is holding something.
หุ่นนั่นถืออะไรบางอย่าง ถือกุญแจไง
It's locked from the other side.
Mannequin แปลว่าหุ่นรองเสื้อนะฮะ โอเคกูต้องไปห้องนี้สินะ
Emily's right there, on the other side of this door.
เอมิลี่อยู่ที่นั่นอยู่อีกฟากหนึ่งของประตู โอเคใหม่ Objective ใหม่ภารกิจใหม่ฉันเจอเธอแล้วเธออยู่ในโรงหนังฉันรู้ว่าเธอกำลังเจ็บปวดแต่ประตูนั่นล็อกฉันรู้สึกว่าบางคนกำลังล็อกมันI feel like someone locking every ฉันรู้สึกว่าเขาล็อกประตูที่สำคัญนั่นด้วยเหตุผลบางอย่างฉันต้องหากุญแจกุญแจอยู่ห้องนี้ไงอีหนู
That mannequin is holding something. It's locked from the other side.
ขึ้นข้างบนแน่เลย เอ้า เจ้ากรรม ทางนี้ทางนี้ เอ้า ลูกตาอยู่ไหนวะ กูต้องไปหาลูกตาใช่ไหมเนี่ย <coughs> โอ้โหอยู่ในท่อ ต้องเข้าไปห้องนั้นน่ะ เข้าไงวะทีนี้ ตรงนี้ก็ล็อกใช่ไหม
It's locked from the other side.
รู้แล้วรู้แล้วกูนี่ไง นี่ไงทางไป มึงใจเย็นๆก่อนแหม กูไม่ทิ้งมึงหรอก เฮ้ย ไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอวะ หนังสือประหลาด
It's another strange book.
หนังสือประหลาดอีกเล่มหนึ่งในสปอตไลท์ นี่ไง ทำไมทุกคนถึงหัวเราะเยาะฉันไม่หยุดเลยไม่ว่าฉันทำอะไรก็ตามพวกเด็กๆชอบล้อเลียนฉันไม่ว่าฉันจะพูดอะไรหรือว่าจะไม่ว่าฉันจะพูดอะไรหรือจะพูดยังไง มันอย่างกับฉันอยู่ในทีวีเลยทุกเหมือนกับทุกคนกำลังจ้องดูฉันฉันตอบคำถามผิดในห้องเรียนเขาก็หัวเราะฉันลื่นล้มฉันสะดุดล้มในวิชาพละในระหว่างวิชาพละเขาก็หัวเราะทุกคนพูดกับฉันทุกคนจะพูดกับฉันทุกคนจะพูดถึงฉันในวันถัดมาเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อฉันเห็นกลุ่มเด็กพวกนั้นฉันรู้สึกกลัวเหลือเกินฉันรู้เลยแหละว่าพวกเขากำลังพูดถึงฉันฉันทำอะไรผิดงั้นเหรอ ฉันอยากจะซ่อนตัวหรือไม่ก็หายไปตลอดกาลแต่ว่าสายตาของพวกเขาก็อยู่ทุกหนทุกแห่ง ฉันเคยอยากมีเพื่อนนะแต่ว่าตอนเนี้ยฉันอยากจะแค่ให้เขาอ่ะพวกเขาอ่ะออกไปให้พ้นจากฉันบางทีอ่ะฉันควรที่จะอยู่เงียบๆแล้วก็แล้วพวกเขาก็จะลืม เรื่องราวเกี่ยวกับฉันเอง เอมิลี่ชัวร์ๆฮะ โหเห็นงี้สงสารน้องชิบเป่งเลย comedy season อุ๊ย
What was...
อะไรน่ะ
Okay, don't think about it.
โอเคโอเคฉันจะไม่คิดเกี่ยวกับมัน กูว่างานนี้มีงานใหญ่ หินโอเคกูลากออกมาก่อนแล้วกัน น่าจะต้องใช้ ต้องยิงสะท้อนใช่ไหม ได้เลยจัดให้ เดี๋ยวก่อนนะสะท้อนยังไงทีนี้ นี่ปะ ไหนลองดิ ต้องยิงจากนี่ใช่ไหม ไม่ใช่สิ นี่ไหม สะท้อนตรงนี้เลยไหม อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวผมขอเวลาคิดแป๊บนึงนะ ผมคิดออกแล้วทุกคน นี่ ให้มันมาอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ แล้วเราก็เดินออกมา ใช่ไหม ไม่โดนเว้ย ขึ้นไปหน่อย น่าจะโดนแล้ว ต้องอย่างนี้ แล้วเราก็มารอตรงนี้ จากนั้นนะฮะเด็กๆ เราก็ยิง แล้วพอไฟฟ้าขึ้น เราก็เก็บกระป๋องน้ำ มา จัดมา จัดไปอย่าให้เสีย ตรงนี้ใช่ไหม ได้เลย yes สวยสดงดงาม ไฟฟ้าดับแล้วจ้ะ ขึ้นบันได เอ้ย เก็บกระป๋องอีกดีปะ เก็บดิ ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจละ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราจะต้องไปยิงลูกตาแน่เลย เฮ้ย นี่มัน
This is crazy. Am I still at school?
บ้ามากเลย
Can't believe there's an actual mine inside a building.
ฉันยังอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ามีเหมืองอยู่ใน อาคารแห่งนี้ด้วย ยิงลูกตาก่อน ยาแก้หอบ แต่เลือดเรายังเต็มเลยอะ ตอนนี้ไม่อยากได้ยาแก้หอบอะอยากได้ แบตเตอรี่ ไป อุ๊ย นั่นมันอะไรน่ะ
What is that thing?
เฮ้ยเฮีย พ่อมึง ชิบหายแล้ว อุ๊ย ตัวอะไรวะเนี่ย
Invisible monsters? Come on!
สัตว์ ประหลาดที่ไม่รู้คือตัวอะไร
I need to stay calm, not panic.
ซ่อนไงวะเนี่ยกู มันตามกูมาปะวะ เชี่ย อุ้ย เชี่ยท่อนี้หลบไม่ได้ด้วย ตอนนี้ต้องหาที่หลบก่อนนะฮะ อุ้ยเชี่ยมาจริงด้วย อ่ะมึงให้กูไปกูก็ไป อ่ะนี่ทางหลบใช่ไหม โอเคในนี้กูน่าจะปลอดภัย ไปยังวะ กูไปก่อนละไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ใจหายใจคว่ำเลยกู ต้องจัดเรียงให้ถูกใช่ไหม โดนแสงโดนหมดเลย แล้วกูต้องให้ยังไงโดนอะไร มีไฟฟ้า เราเข้าไปเก็บไอ้นี่ไม่ได้อะ เลื่อนก็ไม่ได้ นี่เลื่อนได้ไหม ไม่ได้ โอเคไปก่อนดีกว่า แม่งหลอนกว่าโรงเรียนอีกเนี่ย อันนี้น่าจะพอไหวใช่ไหม ต้องเอาไปบังทาง ทีนี้จะต้องบังอะไรล่ะ บังนี่ไหม ถ้าบังอาจจะทำให้กระแสไฟฟ้ามันหยุดฮะ ผมว่านี่แน่เลย แจ่มแมวแวววับ เอาออกมาก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง นี่ปะ ไม่หยุดเว้ย อันสูงนี่บัง ยังไหลฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราสำรวจห้องนี้ก่อน อ้าว เจ้ากรรม ล็อกซะงั้น งั้นก็ตรงนี้แหละ โอเค ห้องต่อไป
Good.
เยี่ยมยอด ให้เราลงไปเหรอ แม่งมีการบอกทางกูด้วย เอาวะ ลงก็ลง นี่ไงกุญแจ ได้กุญแจแล้ว ทีนี้เราก็เข้าไปช่วยเอมิลี่ได้แล้ว
Key! Finally! Hold on, Emily. I'm coming.
อดทนหน่อยนะเอมิลี่ ฉันกำลังไป แน่ใจนะจะไปอย่างเงี้ย สำรวจก่อนอุ๊ยหินแดง หินแดงๆจะไว้ใจได้กา หินปลดปล่อยวิญญาณนะฮะ เราได้ที่หลบแล้วฮะตอนนี้ ให้ไวเลย ให้ไวเลย
Please, leave me alone.
เฮ้ยเอมิลี่ถูกห้อยอยู่เว้ย
Emily! I'm here!
มึงเบาๆดิ เออ
This will come in handy.
มีกระป๋อง
Please, leave me alone.
อุ๊ยเอมิลี่ ได้เจอเอมิลี่แล้วฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรา ตื่นเต้นว่ะ ผมว่าเกมคงจะยังไม่จบเร็วนะ ไม่ใช่หรอกกูเสียดายตังค์ ซื้อมาตั้ง500กว่าบาทขนาดช่วงเซลล์นะ เอาละมึงเครื่องช็อตเหรอ ช็อตเหมือนเงินในกระเป๋ากูเลยตอนนี้โอ้โหพ่อมึง ไม่น่าปิดเลย boss fight ใช่ไหม ได้ยอมได้อุ้ย
Please, leave me alone.
หยุดการโชว์นี้ เอมิลี่กำลังถูกทรมานโดย projection โดยเครื่องฉายภาพสยองขวัญนั่น ฉันต้องหยุดมันก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าสายไม่สาย เออ งั้นแหละ ดีดีดี อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับดิรออะไร กลับเร็ว เออ เชียร์แม่งฉลาดเว้ย มีกระป๋องน้ำอีกไหม แถวนี้ไม่มีฮะ เอาวะ เออ ช็อต เฮ้ย ปล่อยเธอไปนะเว้ย เออ มันต้อง อุ๊ยอุ๊ย เร็วลูก เร็ว มันต้องงี้ เอมิลี่ ชอบ energy นี้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ รอมึงไปก่อน เยี่ยม นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โห ยากเหมือนกันเว้ย ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย มันรู้ตัวเร็วมากอ่ะ เอาวะ มา มึงช็อตแล้วใช่ไหม 2 ดอกแล้ว
I can't take this anymore.
ฉัน รับกับมันไม่ได้แล้วตอนนี้ อะไรวะ โอ้โห พ่อมึง3 อัน อ๋อ 2 หรือ 3 วะ ไม่เอาอีกแล้ว อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันไหนนู่นใช่ไหม ไปทางอื่นสิวะ ผมแม่งฉลาดไว้รอบนี้ ไม่ยอมเลยอ่ะ ไม่ยอมถอยเลยอ่ะ เอาวะ เป็นไงเป็นการเพื่อเอมิลี่ ช็อตไปซะ
I'm going to stop this! Hold on!
เอมิลี่ฉันจะหยุดมาได้หมดแล้ว อดทนไว้ ฟองน้ำ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เอาเด้ กูไม่แคร์แล้วนะตอนเนี้ย เพื่อเอมิลี่ นี่ ฉันกำลังมาแล้วเอมิลี่ อู้ หมดแล้วใช่ไหม ยา
I might need this.
เก็บยาก่อน หมดแล้วเครื่องฉายภาพหมดแล้วฮะ ทีนี้เราก็ไปช่วยน้องได้แล้ว อดทนนะเอมิลี่ เหลืออีกอันเดียว ยังไม่หมดเหรอวะ โอ้ยผมนึกว่าหมดแล้วเนี่ย อู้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  อุ้ย เอาวะ อันเดียวใช่ไหม ได้เป็นไงเป็นกัน ย่า เรียบร้อย ได้โทฟี่ด้วย ไฟช็อต ไฟช็อต เป็นไงล่ะมึง มึงทำน้องกู มึงทำน้องกู ไปนอนซะ ตายไหม อุ้ยเอมิลี่โคตรเก่งเลย น่ารักว่ะ เฮ้ย แต่ทำไมหนีแล้ววะ แล้วเหมือน ไม่กลัวเราด้วย
Is it over? It's over!
มันจบแล้ว มันจบแล้ว อย่าเพิ่งจบไอ้เหี้ยเกมกูซื้อมาแพง500กว่าบาท เงินเดือนกู 22,000 เอง โอ้โห แล้วแม่งหนีเราเฉยเลย เราจะไปเยี่ยมเยียน เพื่อนเราก่อน
Emily! Are you okay?
เอมิลี่โอเคไหม
Leave me alone.
อย่ามายุ่งกับฉัน
Just leave me alone!
อย่ามายุ่งกับฉัน
Don't worry, Emily. Everything's gonna be okay.
ไม่ต้องห่วงนะเอมิลี่ทุกอย่างจะโอเค
No, it's not!
ไม่ อย่า ตามฉันมา
Don't follow me! Don't come any closer!
อย่าเข้าใกล้ฉัน เอาแล้วมึง โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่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  อุ๊ยหุ่นรองเสื้อแม่งชิบหายกูจะหนีได้ไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ยโชคดีไม่ล็อก เฮ้ย นั่นมันบ้า มากเลยอ่ะ
That was crazy. If those things had got me.
โอ้ยเหี้ย
No, Sally, don't even think about it. You've got to get out of here.
โอ้ กูจะหนียังไงจากที่นี่เหรอวะเนี่ย คือกูต้องคือกูต้องหนีออกจากที่นี่ก่อนใช่ไหม ได้ ต้องหาทางไปฮะ อะไรข้างบนวะ โอเคเอมิลี่เดี๋ยวอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เจอกับน้องนะฮะ ได้เจอกับน้องเอมิลี่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีอะไร ตอนนี้ก็เหลือแค่เราจะต้องหาทางออกก่อน มึงอย่าเปิดเชียวนะ เปิดมานี่มึงบันเทิงเลยนะ อ๋อบันไดบันได
I'll take this.
ตรงนั้นมีอะไรปะวะ เอานะไปก่อน แบตเตอรี่ เก็บก่อนแล้วกันเพราะว่าเราคงจะไม่ได้กลับมาตรงนี้
Come in handy.
ขึ้นขึ้นขึ้น โอเคเจอทางออกแล้ว
This place looks totally different. I've never seen that huge statue before.
ห้องนี้ มาดูแตกต่างไปจากเดิมฉันไม่เคยเห็นรูปปั้นที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย อย่าบอกนะว่ามึงเป็น boss fight ตัวต่อไปอะ Afternoon Activity โอเคฮะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้น trophy แบบนี้แสดงว่าเรากำลังเข้าสู่ในส่วนของถัดใน part ถัดไปนะฮะ โอเคฮะ ยังไงเดี๋ยวผมขอจบ EP ที่ 6 เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะครับผม แล้วก็เดินฝ่าหุ่นเหี้ยๆพวกนี้ไปด้วยกันนะฮะ ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัว ผมกลัวหุ่นมากกว่าสัตว์ประหลาดอีกเว้ย โอเคฮะ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ